ISUZU เครื่อง 2.5 นะครับ วิ่ง 80,000 โลเองนะครับ วิ่งแค่ 80,000 โลครับ ก็มาดูท่อร่วมนะครับ นี่ครับ ถือว่าเยอะมากเลยครับคันนี้ครับ เยอะจริงๆครับ 80,000 โลนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ อากาศน้ำมันการขับขี่ครับ เพราะมอเตอร์ EGR เปิดปิดตามรอบการขับขี่นะครับ นี่ครับ ถือว่าคันนี้เยอะเยอะเลยครับ เยอะมากครับ แล้วคันนี้มีปัญหาไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ด้วยนะครับ ก็เช็คโค้ดแล้วครับพบว่าเป็น EGR ครับ อันนี้ผมก็จะทำการล้างระบบให้แล้วก็ล้างพวกระบบ EGR ให้ครับ ดูลิ้นบ้างครับ ปีกผีเสื้อครับนี่ครับเขม่าเยอะมากครับ เยอะจริงๆครับคันนี้ครับ 80,000 โลครับ EGR นี่ครับก็จะได้ถอดล้างชุดนี่ครับ ตัวนี้ครับจะเป็นสปริงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสปริงนะครับ ก็ต้องล้างชุดนี้ครับ ชุดขัดมันนี่ครับ เพราะเขม่าเข้าไปครับ มันก็จะเปิดปิดยากนะครับเขม่าเข้าไปขวางนี่ครับ ก็จะล้างชุดนี้ครับ ตัวนี้ครับ อุปกรณ์ทุกอย่างก็แยกให้นะครับ ประกงประเกนน็อตแต่ละตัวนี่ครับ แยกของใครของมันนี่ครับ แยกชัดเจนนี่ครับน็อตทุกตัวครับ ไปดูท่อร่วมไอดีด้านในบ้างครับ ก็ท่อร่วมไอดีด้านในนะครับ ชุดนี้นะครับ ก่อนถอดท่อร่วมไอดีทุกครั้งนะครับ จะต้องใช้ผ้านะครับ ปิดชุดท่อน้ำมันนะครับ ทุกครั้งนะครับสำหรับคนที่ทำเองนี่ครับเพราะมันเป็นแบบนี้นะครับเวลาเราถอดนะครับท่อไอดีอาจจะมีเศษฝุ่นเศษเขม่ามันจะลงไปได้นะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ทำเองนะครับ ก็ต้องปิดไว้ทุกครั้งก่อนทำนะครับ ก็มาดูท่อไอดีด้านในบ้างครับ ตอนนี้ก็คือท่อไอดีด้านในนะครับ ก็หนักมากครับท่อไอดีด้านในคันนี้ครับ หนักจริง ๆ ครับ เจ้าของก็ตกใจเลยครับว่าไม่คิดว่าของตัวเองจะหนักขนาดนี้ครับ แค่80,000โลครับ แต่มันเยอะมากครับ80,000โลแต่มันแบบโอ้โหเยอะจริง ๆ ครับ ก็อย่างที่บอกครับ อากาศน้ำมันการขับขี่ครับ มอเตอร์ E จะเปิดปิดตามรอบการขับขี่นะครับ ก็คันนี้นี่ครับ80,000โลนะครับ เป็นเครื่อง 2.5 วิ่ง 80,000 โล อันนี้เป็น U4 นะครับ U4 เครื่อง 2.5 นะครับ U4 สำหรับคนที่สงสัยนะครับ U4 คือแตกต่างยังไงครับ ดูที่ฝาครอบนะครับ รุ่นนี้นะครับ ฝาสีดำนี่คือเป็น U4 แล้วนะครับ ถ้าฝาอลูมิเนียมก็คือ U3 นี่ครับ วิธีดูครับ ก็ประมาณนี้ครับ ล้างเสร็จมาดูกันต่อครับ คลิปที่เห็นในภาพนะครับ ไม่ใช่การแสดงนะครับ นี่คือเขม่าของรถ ISUZU นะครับ เครื่อง 2.5 นะครับ วิ่ง 80,000 โลนะครับ นี่คือเขม่าของมันจริงๆนะครับ ไม่ใช่การแสดงนะครับ ย้ำนะครับ คลิปที่เห็นในภาพนี้ครับ ไม่ใช่การแสดงนี่คือเขม่าจริง ๆ นะครับ เยอะมากครับ เยอะจริง ๆ ครับคันนี้ครับ What the fuck? ครับหลังจากล้างเสร็จแล้วครับ มาดูท่อร่วมไอดีกันครับ ก็ดูท่อร่วมไอดีกันก่อนเลยครับก่อนนี้ครับ ก็ล้างให้อย่างนี้เลยนะครับ ก็อาจจะเหลือเล็กๆน้อยๆครับ ก็ผมใช้น้ำยาล้างแล้วก็ขัดเอานะครับ ไม่ได้มีเครื่องอะไรนะครับ แล้วก็ใช้แรงดันน้ำแค่นั้นครับ ก็ไม่ได้ใช้การเผาไหม้อะไรนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับ สะอาดประมาณนี้ดูปีกผีเสื้อบ้างครับ นี่ครับปีกผีเสื้อครับ มอเตอร์ EGR นะครับก็ผมถอด ออกมาล้างนะครับเพราะมีปัญหาไฟลุกเครื่องยนต์โชว์นะครับก็ลอง ทำเหมือนผมดูครับทดล้างชุดด้านในครับเพราะมันชอบขัดนี่ครับ ก็ล้างให้ใสถึงข้างในไหมครับล้างให้ทุกจุดนะครับ มอเตอร์ EGR ครับ ก็นี่ครับน็อตผมก็แยกของใครของมันนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ น็อตแยกของใครของมันหน่อยน็อตท่อร่วมนะครับจะมี8ตัวนะครับเบอร์82เหลี่ยม4ตัวนะครับตัวเล็กๆนี่ครับ แล้วก็น็อตคอมแอร์กับ support คอมนี่ครับยึด ทุกอย่างนี่ครับล้างทำความสะอาดใหม่ให้หมดครับ แล้วก็มาดูจุดนี้ครับ จุดนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะครับนี่ครับทุกจุดนะครับ ประเก็นก็ล้างให้นะครับแล้วก็จะมี clean ตัวเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ก็จะ clean ตัวเซ็นเซอร์ตัว Mass Airflow Sensor แล้วก็ตัว Barometric Pressure นะครับก็คือตัวนี้ครับนี่ครับก็จะถอด clean ชุดนี้ก็จะประกอบทุกอย่างเป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดู port ไอดีด้านในบ้างครับ port ไอดีด้านในนะครับนี่ครับผมก็ล้วงให้ได้ลึกที่สุดเลยนะครับ นี่ครับ ล้วงให้ได้ลึกที่สุดด้านในที่สุดครับเขม่าไม่มีเข้าไปแน่นอนครับผมใช้เวลาทำค่อนข้างนานมากครับนี่ครับเห็นไหมครับ ลึกถึงข้างใน ทุกช่องทางเห็นไหมครับลึกมากเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับล้วงให้ได้ลึกที่สุดออกมาได้เยอะที่สุดเขม่าไม่มีหลุดร่วงเข้าไปแน่นอนครับนี่ครับเพราะจุดนี้ครับก็ต้องค่อยๆล้วงออกมาด้านนอกนะครับแล้วค่อยไล่ทำความสะอาดครับผมใช้เวลาล้างค่อนข้างนานเลยนะครับถ้าใคร ดูผมทำนี่โอ้ก็จะบอกว่าทำไมช่างผมทำนานยังครับผมทำคันหนึ่งนะครับไม่ต่ำกว่า6ชั่วโมงนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับสำหรับคนว่าทำไมทำนานจังครับเพราะ ผมล้าง port นี้ค่อนข้างนานแล้วก็รายละเอียดทุกอย่างนะครับค่อนข้างนานนี่ครับ ก็ port นี่ครับล้างให้ทุกช่องทางนะครับ เห็นไหมครับสะอาดทุกจุดนะครับนี่ครับก็ port ด้านในก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้ครับเจอปัญหาที่ว่าไฟลุกเครื่องยนต์โชว์นะครับ ก็วิ่งไปก็เด้งโชว์นะครับแล้วไฟมอเตอร์ EGR มันโชว์นะครับรถมันจะล็อกรอบนะครับมันจะวิ่งได้อยู่90ถึง100แค่นั้นนะครับถ้าใครเจออาการนี้ไฟโชว์ลองตรวจสอบตามนี้ดูครับก็คันนี้ครับผมเช็คโค้ดนะครับเจอว่ามอเตอร์ EGR นี่ครับโชว์นะครับ ผมก็ได้ทำการถอดนี่ครับถอดชุดนี้ออกมานี่ครับถอดชุดนี้ออกมาแล้วก็ วิธีทดสอบนะครับ ให้เราทำการนี่ครับ กดชุดนี้นะครับมันเป็นชุดไดสปริงนะครับ เมื่อเรากดนะครับ สปริงจะต้องดันออกนี่ครับ ให้ไปทดสอบแบบนี้ครับ อันนี้ผมล้างทุกอย่างด้านในทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก่อนหน้านี้ครับเจอปัญหาที่ว่าผมทดสอบโดยการ กดนี่ครับ กดสปริงไปแบบนี้ครับมันไม่ยอมดีดออกครับทำให้ไฟเครื่องมันโชว์ครับแล้วรถเราก็ล็อกรอบนะครับใครเจอปัญหานี้ครับลองตรวจสอบดูนะครับ ก็มีเสียงรถหน่อยก็ขอโทษทีนี่ครับเอาไปทดสอบเหมือนผมดูครับทดสอบเองได้ง่ายๆด้วยตัวเองครับยังไม่ต้องไปหาช่างนะครับ วิธีทดสอบนะครับ กดสปริงแบบนี้ไปเลยครับ กด มันจะดีดออกแบบนี้ครับนี่ครับนี่ครับ เพราะมันเป็นสปริงนะครับ คันนี้คือโจไปแล้วครับกดแบบนี้ครับมันจะค้างแบบนี้เลยครับมันไม่ยอมดีดออกครับทำให้ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ครับเพราะอะไรครับ เพราะพวกเขม่านี่ครับ เขม่ามันเข้ามาขัด ช่องต่างๆนี่ครับ พวกเขม่านี่ครับมันเข้ามาขัดช่องต่างๆ ทำให้ไฟมันโชว์นี่ครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูครับ นี่ครับ มันก็จะเลื่อนมาแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะเขม่ามันเข้าไปขัดการทำงานนี่ครับ มันก็เลยทำให้มันเปิดปิดไม่ได้ครับเวลามันเปิดแล้วมันก็ไม่สามารถดีดตัวลงเนี่ยครับก็เช็คง่ายๆครับแล้วก็ทำความสะอาดชุดนี้ให้เรียบร้อยคลีนทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับให้สะอาดเหมือนใหม่อย่างนี้เลยครับนี่ครับเขม่าทุกอย่างนี่ครับ ให้สะอาดเหมือนใหม่รับรองหายแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะไปทดสอบอีกทีนะครับตัวมอเตอร์ EGR นี่ครับสำหรับหลายคนก็จะแกะนะครับผมยังไม่ค่อยให้แนะนำแกะนะครับให้ทดสอบเหมือนผมก่อนถ้าใครจะแกะก็แกะชุดนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็น สปริงอีกทีครับขดลวด ก็ยังไม่ต้องทดสอบครับ clean ชุดนี้ครับ clean ชุดนี้ชุดนี้แล้วก็ลอง clean นี้ดูอันนี้คือเจอปัญหาคือติดที่นี่ครับก็ไม่ต้องไปแกะชุดนี้ครับลองแก้ตัวนี้ก่อนดูครับวิธีง่ายๆครับนี่ครับ อีกอันดับแรกนะครับ ค่ามัน25นิวตันเมตรแล้วใช่ไหมครับ เราไม่ใช่ว่าขันน็อตแค่ตัวนี้เลยนะครับให้ได้25นิวตันเมตรเราต้องไล่ step ก่อนนะครับ step แรกต้องขันให้ได้ ค่าที่15นิวตันเมตรแล้วค่อยไป step 2นะครับ25นิวตันเมตรนะครับอันนี้นะครับผมไล่ step แรกไปแล้วนะครับ คือค่า15นิวตันเมตรอันนี้ผมไล่ step 2นะครับก็คือ25นิวตันเมตรนะครับขันจะเป็นลูกกากบาทนะครับ จากด้านในไปด้านนอกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ มีขันชุดล่างครับ ชุดล่างก็ต้องเป็นฝั่งนี้นะครับเป็นรูปกากบาทจากจุดนี้ไปล่างขึ้นบนไปนี่ครับแล้วก็จะไขว้ไปนู่นแล้วก็ไขว้เป็นรูปกากบาทออกไปนะครับ สำหรับ คนที่ทำเองก็ทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ ไอ้นี้ไปแล้วนะครับจากนี่ไปนี่แล้วก็ขึ้นบนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไล่มาตัวนี้นะครับก็มอเตอร์ EGR นะครับใช้ค่า27นิวตันเมตรนะครับก็ step แรกนะครับอาจจะหมุนไว้ที่15นิวตันเมตรนะครับอันนี้เป็น step ที่2นะครับผมก็จะตั้งค่ามาที่27นิวตันเมตรครับของมอเตอร์ EGR ครับหมุนเป็นรูปกากบาทตรงข้ามนะครับ นี่ครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็นี่นะผมก็ลบโค้ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สรุปได้ว่าเป็นที่ตัวมอเตอร์ EGR นะครับ ก็ลบโค้ดเคลียร์โค้ดให้ทุกอย่างครับ เดี๋ยวก็จะ ลบโค้ดออกให้เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ก็จะไม่มีโค้ดค้างนะครับ นี่ครับโค้ดก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ของรถคันนี้ครับ วิธีการทดสอบการทำงานนะครับของมอเตอร์ EGR นะก็ไปติดตามดูในคลิปนี้ได้นะครับสำหรับผมโดม Automation service ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ